สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่บ่อลูกศรกระพงบุฟเฟ่นะครับ วันจันทร์นะครับ วันนี้เป็นแมตช์เก็บตก วันนี้ก็จะมาเก็บตกที่บ่อลูกศรนะครับผม ตกได้ทั้งบ่อเล็กแล้วก็บ่อฝั่งบ่อสวนนะครับ เก็บได้ทั้งสองบ่อนะฮะวันนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้เก็บตกจะเป็นยังไงนะครับ เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ออกนะฮะพอดีมีธุระเลยก็ต้องมาเป็นเก็บตกแทนนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเก็บตกกันดูบ้างนะฮะว่าเก็บตกวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูตอนตกอีกทีนึงนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับอันนี้ก็เริ่มแล้วนะครับผมเก็บตกบ่อเล็กนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าวันนี้ปลาจะกินเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เปิดด้วยปลายางนะฮะลองกอดูฮะน้ำก็ค่อนข้างลึกเหมือนกันนะเดี๋ยวดูกันครับวันนี้เก็บตกตัวแรกจะมากี่โมงนะฮะ นี่ก็ลอง เคาะดูนะครับ โอ้โหแดดค่อนข้างร้อนนะ แดดร้อนจัด ปลาเพิ่งขึ้นตัวแรกนะฮะท้ายบ่อนะครับ ตอนนี้ก็โดนสะกิดโดนกระแทกไปทีเดียวนะ ก็หายไปเลยฮะ ลองหามันนะ อืม ดูนะกัดอะไรฮะนะกระดี่เหรออะไรนะ เหรอ นี่นะลูกอมปีศาจนะครับผม นี่นะฮะ ลูกอมนะฮะเคาะเอานะฮะ เอา มัวแต่ดูลืมช้อนในน้ำเลยนะ เรียบร้อยนะฮะ
เต็มปาก
นี่ฮะขอดูหน่อยนะครับผม
ดูเลยครับ
ลูกอมปีศาจนะฮะนี่นะฮะ โอ้สีเขียวนะฮะ ตัวนี้น่าจะ สองจุดแปด นะครับผม นี่ฮะ เต็มคอนะครับผม สุดยอดนะ โอ้โหกระแทก <coughs> ไม่อยู่นะ ไอ้เย้ย โอ้โห ไปนะรัวๆดูไปเลย โหย ปล่อยอีกแล้ว โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โห ปล่อยอีกแล้วนะฮะ โดนกระดี่นะครับผม ยกรัวๆนะกัดนะ เอาเลยครับ
ข้ามาตั้งแต่ไม่รอด
<laughs> เอ้า ลงไปโดนเลย <laughs> ปลาขวาตัวนะครับ ปลาขวาตัวนะปลาขวาตัวนะ เชื่อนึกว่าติด
โอ้โหใส่เลยแหละ
<laughs> ผมนึกว่าติด <coughs>
เอาจนได้
เอาจนได้
ไม่ต้องรีบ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 กว่าจะได้ตัวตัวนึง
โอ้โห
ตัวไม่ใหญ่นะวัวนี้เนาะ
ใช่ครับ โอ้โห รอดแล้วการแลนด้วยครับขอบคุณมากครับ
ไอ้อะเวลาติดต่อเลยอะ
<coughs>
หมดแล้วเหรอ กาน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันนี่นะนะ ทิ้งแล้ว ครั้งแรกผมตีไปทิศนู่นเคาะมาสองทีมันอึ้งมันใส่ โดนนะครับผม โอ้โหตีชิดขอบฝั่งนู้นเลยนะ
มันอยู่ฝั่งนี้
ไม่ไม่รู้เรื่องครับ ว่าจะกำลังจะกอเก็บ ตัวแรกครับมาแล้ว หลุดไปสองได้มาตัวนะโหยังดี เฮ้ยกว่าจะโดน